ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7379 ครั้งนี้ไม่เพียงสีหน้าจีเสี่ยวเมิ่งซีดขาวเท่านั้น แต่สีหน้าหัวหน้าทีมยังดูน่าเกลียดน่ากลัวอย่างยิ่ง เขาปรารถนาจะฆ่าพักซูยอนเพื่อระงับความโกรธแค้น ในฐานะหัวหน้าทีมเล็กๆ เขามักเก็บตัวจัดการประท้วงเงียบๆ ไม่เป็นผู้นำด้วยตัวเอง แต่สนับสนุนพวกหัวรุนแรงอย่างจีเสี่ยวเมิ่ง ผู้กระหายอยากจะไต่เต้าสูงก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้า หรือแม้แต่สร้างช่วงเวลาน่าตื่นเต้นด้วยพฤติกรรมสุดโต่ง ในทางกลับกัน เขากลับปลอมตัวเป็นมือใหม่ไม่โดดเด่นในทีม ควบคุมจังหวะของงานเงียบๆ ด้วยกลยุทธ์นี้ทำให้คนนอกรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาน้อยมาก นับประสาอะไรกับตำแหน่งแท้จริงในองค์กร ดังนั้น เขาไม่กังวลจะถูกเปิดโปงว่าใช้อำนาจหน้าที่หาเงินซื้อรถเครื่องยนต์สันดาปสมรรถนะสูงราคาแพง แต่เขาไม่เคยคาดคิดจะมีคนทรยศในกลุ่มลูกน้องของตนเอง พักซูยอนผู้นี้ทำตัวราวกับสุนัขบ้า กล้ากัดตัวเองจริงๆ สิ่งน่าตกใจที่สุดคือ พักซูยอนเปิดเผยรูปแบบการแสวงหากำไรขององค์กร เท่ากับเปิดเผยตัวตนแท้จริงของทุกคนหมดเปลือก เมื่อเรื่องนี้ไปถึงสวีเดน ทางการสวีเดนจะสืบสวนเรื่องนี้ทั้งหมดแน่นอน และความจริงที่ว่าองค์กรของพวกเขารับผลประโยชน์จากกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆนำเสื้อผ้ามือสองไปขายต่อให้กับแอฟริกาเป็นเวลานานคงเป็นไปไม่ได้ที่จะปกปิด ด้วยความประมาทความคิดแรกของเขาคือหยุดเรื่องนี้ไม่ให้ได้รับความสนใจอีกต่อไป มีผู้คนมากมายเฝ้าดูบันทึกเหตุการณ์ในโทรศัพท์ ยิ่งปล่อยไว้นานเท่าไหร่ ผลกระทบยิ่งเลวร้ายมากขึ้นเท่านั้น ทางออกดีที่สุดคือหยุดการชุมนุมปิดถนนทันที ปล่อยให้คนเหล่านี้ออกไป คนเหล่านี้คือผู้โดยสารที่กำลังรีบเร่งจะขึ้นเครื่องบิน ที่พวกเขาอยู่ในฐานะผู้สังเกตการณ์เพราะฝีมือพวกตนเองปิดกั้นเส้นทาง ดังนั้น ทันทีที่การปิดถนนสิ้นสุด พวกเขาจะรีบขึ้นรถออกไปทันที ดังนั้น เขาตะโกนบอกสมาชิกที่นั่งสีหน้างุนงงบนพื้นทันที เปิดทาง ปล่อยให้พวกเขาออกไป สมาชิกที่มีไหวพริบหลายคนรีบลุกขึ้นวิ่งไปข้างถนน ขณะที่เด็กใหม่โง่เง่าบางคนยังคงนั่งอยู่บนพื้น มองไปรอบๆสีหน้าว่างเปล่า หัวหน้าทีมตื่นตระหนก วิ่งเข้าหากลุ่มคนเหล่านี้อย่างรวดเร็ว เตะ ต่อย ด่าทอไปพร้อมกัน ฉันบอกให้พวกแกเปิดทาง ไม่เข้าใจหรือ ออกไปจากที่นี่ จากนั้นเขาตะโกนบอกคนที่ดูเหตุการณ์ว่า สุภาพบุรุษทั้งหลาย มีคนทรยศในทีมจงใจใส่ร้ายป้ายสีพวกเรา ในนามของทีม ฉันขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีกับเขา แต่ฉันขอเรียกร้องให้พวกคุณใช้วิจารณญาณและอย่าเชื่อเรื่องราวข้างเดียวของเขา หากคุณปล่อยข่าวลือที่ไม่ได้รับการยืนยันอย่างไร้ความรับผิดชอบทางออนไลน์เรามีสิทธิ์ดำเนินคดีกับคุณได้เช่นกันแม้ตัวตนของหัวหน้าทีมไม่ถูกต้องแต่เขาเข้าใจองค์ประกอบการจัดการประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตอย่างดีไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลบริษัทหรือบุคคลทั่วโลกเมื่อเผชิญวิกฤตมีเพียง2ขั้นตอนเท่านั้นขั้นตอนแรกคือพิจารณาว่าตนเองถูกหรือผิดหากตนเองเป็นฝ่ายถูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อสาธารณชนไม่ว่ากระบวนการนั้นจะยากลำบากเพียงใดหากตนเองเป็นฝ่ายผิดห้ามดื้อรั้นให้ทำตามข้อความปรัชญาตะวันออก8คำให้ได้เรื่องใหญ่เป็นเล็กเรื่องเล็กหายไปหลักการง่ายๆนี้เป็นสิ่งที่บริษัท Fortune 500 หลายแห่งและแม้แต่หลายประเทศไม่เข้าใจอย่างแท้จริงบางบริษัทแม้แต่บางประเทศรู้ตนเองทำผิดพลาดยังคงดื้อรั้นแม้กระทั่งยอมทุ่มเททรัพยากรบุคคลวัตถุและเงินจำนวนมหาศาลเพื่อปกปิดและหาข้อแก้ตัวให้กับความผิดพลาดของตนเองสิ่งนี้ยิ่งลากพวกเขาลงสู่ห้วงเหวแห่งการประชาสัมพันธ์ต้นทุนสูงมากขึ้นเรื่อยๆและผลตอบแทนลดลงและอาจนำไปสู่ความเสียหายของชื่อเสียงอย่างรวดเร็วแต่หากพวกเขาเพียงแค่ไตร่ตรองอย่างจริงใจกล่าวคำขอโทษและแก้ไขปัญหาทันทีหลังดำเนินการผิดพลาดจะสามารถควบคุมและลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุดได้หลักการเรื่องใหญ่เป็นเล็กเรื่องเล็กหายไปสิ่งนี้สะท้อนภูมิปัญญาโบราณของชาวตะวันออกอย่างแท้จริงนั่นคือการควบคุมและป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายเป็นสิ่งสำคัญเรื่องราวหนึ่งเมื่อถูกทำให้เล็กลงในที่สุดก็จะกลายเป็นเรื่องไม่มีค่าหรือไม่มีความสำคัญแต่หากเหตุการณ์บานปลายผลกระทบเชิงลบจะไร้ขีดจำกัดซึ่งอาจนำไปสู่การล่มสลายขององค์กรทั้งหมดเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ตู้เย็นบางยี่ห้อลดต้นทุนอุปกรณ์ช่วยปิดประตูเมื่อถูกผู้บริโภคบ่นหากพวกเขายอมรับความผิดพลาดและแก้ไขในทันทีพวกเขาสามารถแก้ปัญหาได้ในต้นทุนที่ต่ำมากและได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกจากทัศนคติเชิงรุกของพวกเขาแต่พวกเขากลับใช้วิธีโง่เขลาที่สุดจัดการปัญหานี้และท้ายที่สุดนำไปสู่ความพังทลายของภาพลักษณ์แบรนด์จนเกือบต้องหายไปจากตลาด บทที่ 7380 หัวหน้าทีมสิ่งแวดล้อมคนนี้รู้ดีตนเองเป็นฝ่ายผิดสถานการณ์เช่นนี้วิธีดีที่สุดคือห้ามโต้เถียงหรือยุยงปลุกปั่นสถานการณ์แต่คือการสลายฝูงชนอย่างรวดเร็วและลดผลกระทบวิธีนี้ได้ผลกลุ่มคนที่ชมชอบแทะเม็ดแตงต่างรู้สึกสนุกสนานกับเหตุการณ์สุนัขกัดสุนัขครั้งนี้แต่ถนนสายนี้เป็นเส้นทางไปสนามบินหลายคนรีบเร่งต้องการไปขึ้นเครื่องโดยเฉพาะหญิงชราต้องการรีบกลับประเทศจีนเมื่อเห็นเส้นทางถูกเคลียร์เธอรีบกลับไปที่รถแท็กซี่ขอร้องให้คนขับรีบพาเธอไปสนามบินทันทีรถคันแรกขับออกไปตามมาด้วยคันที่2และ3ถนนที่ก่อนหน้านี้รถติดหยุดนิ่งเริ่มคลายตัวลงบางคนไม่เร่งรีบแม้ยังอยากจะแทะเม็ดแตงต่อ แต่รถของพวกเขาจอดกีดขวางผู้อื่น และระดับความสุภาพของพวกเขาเหนือกว่านักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงเหล่านี้มาก พวกเขาจึงระงับความอยากแทะเม็ดแตง รีบกลับขึ้นรถขับออกไป ไม่นานนัก เย่เฉินสตาร์ทรถ ขับพาทุกคนออกจากการจราจรติดขัด เฮเลนาพูดอย่างขุ่นเคืองในรถว่า ไม่ทราบเรื่องนี้จะจบอย่างไร ถ้าสวีเดนไม่เอาผิดพวกเขาและไม่ดำเนินการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน พวกเขาอาจจะลอยนวลต่อไปได้ เย่เฉินยิ้ม กล่าวว่า ถ้าคุณอยากให้พวกเขาชดใช้ความผิดตามกฎหมาย ฉันคิดว่าคุณน่าจะคุยกับตำรวจนอร์ดิกในฐานะราชินี แนะนำให้นำตัวคนเหล่านี้ไปสอบสวนก่อนออกนอกประเทศ ไม่ใช่แค่ดำเนินการตามขั้นตอน แต่ควรบันทึกคำให้การทั้งหมด จากนั้นเชื่อมโยงเรื่องนี้จากระดับเจ้าหน้าที่ของนอร์ดิกไปยังระดับเจ้าหน้าที่ของสวีเดน โดยวิธีนี้ สวีเดนจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แน่นอน ถ้าสื่อของนอร์ดิกพยายามผลักดันเรื่องนี้สักหน่อย นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการฉีกหน้ากากแห่งความน่าไหว้หลังหลอกขององค์กรสิ่งแวดล้อมสุดโต่ง และยุโรปทั้งหมดอาจได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ในอนาคต เย่เฉินกล่าวต่อว่า จากสิ่งที่ฉันเห็นวันนี้ คิดว่าชาวยุโรปต้องทนทุกข์จากคนชั่วร้ายพวกนี้นานเกินไป ทุกคนอาจกลัวหากลุกขึ้นมาประท้วงจะเดินตามรอยเท้าของ J.K. Rowling แต่ครั้งนี้ต่างออกไป พวกเขาเปิดเผยความผิดของตัวเองไปแล้ว หากคุณยืนหยัดบนจุดยืนทางศีลธรรม ติดตามเบาะแส เปิดเผยตัวตนแท้จริงของพวกเขา คุณจะกลายเป็นวีรสตรีในสายตาชาวยุโรปแน่นอน แหล่งเพาะลัทธิอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุดโต่งนั้นอยู่ในยุโรป และเฉพาะในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปเท่านั้น เนื่องจากประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจค่อนข้างพัฒนา ส่วนใหญ่เป็นประเทศทุนนิยมที่มั่นคง อุดมการณ์ฝ่ายซ้ายที่สืบทอดกันมายาวนานในสังคมของพวกเขาทำให้ตัวตลกเหล่านี้กล้าจะลงมือกระทำการโดยไม่ต้องรับโทษ ในประเทศที่พัฒนาน้อยกว่าเช่นในเอเชีย แอฟริกา และละตินอเมริกา หรือแม้แต่ในโลกที่ 3 หากคนเหล่านี้กล้าใช้วิธีสุดโต่งในการปกป้องสิ่งแวดล้อม ประชาชนในพื้นที่แต่ละคนจะตบหน้าพวกเขา100 ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้ต่อไป แม้อเมริกาเหนือจะพัฒนามาก แต่ผู้คนขึ้นชื่อเรื่องความดุร้าย ในประเทศที่มีปืนมากกว่าประชากร พวกเขาจะมีโอกาสรังแกผู้อื่นได้อย่างไร ก่อนพวกเขาจะถอดกางเกงออก กระสุนก็พุ่งเป้าเข้าใส่พวกเขาก่อน ยุโรปตะวันออกยิ่งไม่ต้องพูดถึง ต่อให้จ่ายเงินให้พวกเขา พวกเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะย่างเท้าก้าวเข้าไปที่นั่น นี่คือสาเหตุพวกเขาตระเวนไปทั่วสหภาพยุโรป ตอนเช้าจัดการชุมนุมในยุโรปเหนือ ตอนกลางวันเดินขบวนในยุโรปกลาง และบางครั้งทำลายงานศิลปะในอังกฤษและฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งบางคนไม่อาจสงบสติอารมณ์ ละเลงสีลงแม่น้ำเพราะความเบื่อหน่าย ชาวยุโรปทั่วไปรู้สึกขยะแขยงพวกเขามาก เช่นเดียวกับกลุ่มคน LGBT พวกเขาไม่กล้าจะพูดออกมา บางครั้ง คนที่มีจิตสำนึกแห่งความยุติธรรมออกมาพูด แต่กลับถูกฝูงชนรุมทำร้าย แม้กระทั่งถูกนักแสดงที่พวกเขาเองช่วยสร้างชื่อเสียงทำให้อับอายขายหน้า ถูกเยาะเย้ยต่อหน้าธารกำนัน ผู้คนต่างโหยหาวีรบุรุษผู้กล้าก้าวออกมาแก้ไขปัญหานี้อย่างเด็ดขาด แต่กลับไม่มีใครปรากฏตัว และในวันนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในนอร์ดิก เรื่องตลกครั้งนี้เป็นเพียงบทนำ เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เฮเลนาจะลุกขึ้นยืนต่อสู้